ดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับกลับแล้วครับสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับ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  เอ้ยยังไม่สบายก่อน
อ๋อครับ อะไรอุ้ยตัวแข็งมาก
เวอร์
โอเค
อันนี้น้องไอแพนด้าหรือเปล่า
ไหนนี่เหรอ
เออที่ยืนอยู่ข้างๆใช่หรือเปล่า
นี่
ไม่ใช่น้องอายีอยู่นี่น้องอายีแพนด้าอยู่นี่
ไม่ใช่ นี่น้องใช่ครับ
เอออ่ะสำหรับวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะเตนิว
ครับผมก็วันนี้มาร่วมงานกับทางอายิโนโมโตะนะครับผมตอนนี้ก็มีบูธต่างๆด้วยนะครับมีทำยำ
ค่ะ
DIY ด้วยนะครับผมแล้วก็มีการถ่ายรูปกับน้องอายีแพนด้าแล้วก็
ใช่ เป็น photo booth แล้วก็มีแบบมีให้เล่นแบบ feel โบลิ่งแล้วก็ได้ตุ๊กตาน้องไอแพนด้ากลับไปด้วยเออ
โบลิ่ง ใช่ก็มีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำครับวันนี้ก็คือที่
ใช่ แต่ยำ DIY เจ๋งนะแบบเพราะแต่ละคนกินยำใส่เครื่องไม่เหมือนกันรสชาติอะไรเงี้ยมีให้เลือกหลายแบบมี
จริง อืม
อ่า
เครื่องนู่นเครื่องนี้ใครไม่กินอะไรก็ไม่ต้องใส่เลยใครอยากชอบอะไรก็ใส่เยอะๆ
เออ
อะไรอย่างงี้ DIY เลย
สะดวกอันนี้
ใช่
เครื่องไม่เหมือนกันแต่รสชาติยังไงนะ
ตู้ยำ รสชาติ
แซ่บเหมือนกัน
แซ่บเหมือนกัน
ดีเหมือนกันใช
นัวแซ่บนัวกลมก่ล่อมอูมามิ
แน่นอน อืม อย่างวันนี้เตรียมเก็บทุกกิจกรรมเลยไหมพวกคุณ
กิจกรรมเดี๋ยววันนี้ก็แบบเราเดี๋ยวอาจจะมีไปเดินดูมีไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็หลังๆวันนี้เดี๋ยวจะมามีทำยำกันด้วยครับ
อืม
ใช่พยายามแจกแฟนๆให้แฟนๆกิน
แล้ว ชื่อ
อืม
เพราะเชื่อว่าทุกคนต้องแบบชอบความชอบกินอะไรแซ่บๆแน่นอนดูจากทรงแล้ว
แซ่บ อืม
ดูจากทรง
ส่งมายังไง
ตกเป็นยังไงตอนน้อง
ทรงปากเวลาแซวเราอ่ะเขาดูแซ่บเขาดูเลยคิดว่า
อ๋อ ปากแซ่บก็เลยต้องกินอะไร
ขอแซ่บ
ต้องเดี๋ยวจะเอา
แซ่บ
เออ
รสให้แซ่บๆเลยครับ
ๆเอ
เออ
อ
ซึ่งเราเองก็การันตีฝีมือในการทำอาหารอยู่แล้ว
ประมาณหนึ่งแต่เรามีตัวช่วยดีไง
ใช่ครับผมคือใส่แค่หนึ่งช้อนชาก็ดีเลย
นะ น้องไอใช่
ถ้าพูดถึงความนัวพวกคุณแบบคร่ำหวอดในวงการนี้แค่ไหนคะความนัวความแซ่บอ่ะ
จริงๆ จริงๆอ่ะทำอาหารจริงคนละรสกันเลยเพราะว่านี่เขาจะ
ก็เลยเอาจริงเลยไม่เคยทำอาหารด้วยกันเพราะว่ากินกันคนละรสสุด
ใช
เอ่อ
อันนี้เขาก็จะแบบ
ๆต่างคนต่างกิน
อืม คิดว่าแฟนๆจะถูกใจของใครไหมมากกว่ากันนะ
อะไรครับ ไม่แต่ว่าเราคิดว่าที่ทำด้วยกันเราต้องหาค่ากลาง
แบบรสชาติกลางๆ
อ่า
บวกกันหารสองอันนี้ก็รสจัดเกินนี่ก็รสแบบมันกระ
รสชาติกลางๆ แต่แน่นอนคืออร่อยชัวร์
ใช่ใช่ใช่
อร่อยชัวร์
เพราะว่าเราใช้อายิโนโมโตะ
ใช่
โอ
นี่
เป็น้รสชาติบวกกันหารสองแต่รสชาติแบบ คนธรรมดากินเพราะนี่ก็จัดเกินนี่ก็แบบอ่อนเกินอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอางั้นนี้วันนี้มาหาตรงกลางระหว่างกันเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
เออ
<laughs> เปล่าคือโดน
โอเคงั้นฝากถึงงานวันนี้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมีถึงพรุ่งนี้เลยด้วย
ครับผมก็
ได้ครับ
เย็บ
ฝากงานด้วยนะครับผมกับอายิโนวิลเลจนะครับผมก็ตรงนี้ก็มีพื้นที่ให้เราเนี่ยทำกิจกรรมนะครับผมก็หลักๆก็มี ตู้ทำยำ DIY นะครับผมก็ใครที่แบบอยากจะทานยำ
มาเดินสยามอย่างเงี้ยเนอะแล้วก็แบบอยากกินอะไรแซ่บๆ
มาเล่นกันได้ครับผมแล้วก็มีการถ่ายรูปแบบรับของรางวัลจากน้องอายิแพนด้าด้วยครับผมก็มีอีกหลายอย่างแล้วก็ฝากดู
ครับ เออใช่
ที่เราถ่ายรายการมากันด้วยใช่ครับผม
ใช่ชูรักชูรสนะครับอายิโนโมโตะนะครับพวกเราก็ไปออก
ใช่
รายการทำแบบพาเพื่อนซีนะครับมาทำเมนูแบบ
เมนูสุดลับของเขา
ใช่ก็จะมี
มี5 AP ครับผม
ห้า EP ใช่ก็แบบมีแขกรับเชิญแบบที่แบบซีกันหลายๆคนเลยที่มาแล้วก็แต่ละคนก็จะทำเมนูที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเผื่อใครดูแล้วได้ความสนุกได้เมนูไปแบบไป
ใช่
adapt เป็นของตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ก็เพราะแต่เมนูก็ไม่ได้ทำยากเลยครับผมก็แค่แบบ
ใช่ใช่
มีขั้นตอนตามกันให้ทำตามได้เลยครับผมฝากดูกันด้วย
ครับผม
อย่างตอนในรายการอะมีของเมนูของคนไหนที่รู้สึกว่าทำตามยากมากเลยแกะสูตรยากมากเลยไหม
แกสุดยากเหรอของอินปะเกนอินปะ
จริงๆนึกว่าเรื่อง ไม่เรื่องทำยำเรื่องอะไรเงี้ยยากอะแบบนี้ว่ะ
เออ
เพราะมันเป็นการแบบแต่ละรสมันไม่เหมือนกันอะแต่ละคนแบบ
ไม่คือจริงอาหารแต่ว่าอาหารทุกอย่างอะแต่รสคือทุกคนอะจะกินรสแบบไม่เหมือนกันความอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
กินไม่เหมือนกัน อ่า
มันก็จะมีความแบบอูมามิแหละที่มันทำให้เป็นตัวเชื่อมให้รสของทุกคนมันเจอกันได้บางคนชอบแบบ ติดแบบโดดไปทางนี้ทางนู้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อันนี้มันจะเป็นรสที่กลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ผมก็ฝากอายิโมโตะด้วยครับผมจะได้อาหารทุกจานจะได้อร่อยกลมกล่อมครับ
เอออ่ะโอเคล่าสุดบัตรคอนเสิร์ต PEBACA
บัตรคอนเสิร์ตครับ
ครับผม
โซเอาแล้ว
โซแล้วครับ
โซเอาแล้วครับผมใช่ก็เราจะทำน้ำยำแจกครับ
ก็
<laughs> ไม่ใช่
คนเราจะแซ่บมากอย่างนี้เหรอ
ใช่
ใช่ใช่ก็เป็นเนี่ยแหละครับ ปลายเดือนนี้เดี๋ยวเจอกันใครมีบัตรแล้วเจอกันส่วนใครที่ ไม่ยังไม่มีแล้วยังอยากซื้อก็สามารถซื้อแบบ live streaming ได้อยู่
อืมแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นแบบช่วงซ้อมแล้วก็ช่วงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ ช่วงไหนช่วงกำลังจะเริ่มซ้อมอ่ะ
เออช่วงซ้อม
กำลังจะเริ่ม
กำลังจะเริ่มซ้อมใช่เพราะว่าแต่ละคนแบบเอาจริงคนมันภารกิจแบบ
ใช่ครับ
แน่นเนาะ
ภารกิจแน่นนิดนึง
อืมอืม
ใช่ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวต้องหาเวลาซ้อมที่ตรงกันมาเจอกันได้แล้วอะไรเงี้ย
เอาจริงตอนที่แบบว่าตอนที่วันกดบัตรอะลุ้นกันแค่ไหนอะสำหรับพวกเราอะ
โอ้วันกดบัตรก็จริงๆ
ผมตื่นสาย <laughs> รู้แต่ว่าออฟมาตื่นมาออฟตื่นมาขายของแต่เช้าเลยแบบว่า
เออ
พอตื่นมาก็เหมือนแบบเขาก็เหลือไม่กี่ที่แล้วเพราะวันนั้นเป็นวันเกิดไงวันเกิดนิวหรือวันเกิดออฟนะ
ได้ไหม
งานวันเกิดนิววันนั้นเป็นวันเกิดนิวใช่แล้ว
นิวเหรอ เออใช่เขากดบัตรกันวันนั้น
ใช่แล้วทีนี้เหมือนแบบ
จริงๆนึกว่า เราไม่ได้ลุ้นแต่ลุ้นแทนคนอื่นมากกว่าว่าแบบเขาจะแบบกดบัตรกันได้ไหมใช่ครับ
จะได้กันไหม
ใช่ใช่ใช่
ผมอืม
ตอนนี้ก็เลยโล่งใจเลย
โล่งใจแล้วครับ
ก็ดีครับ
ก็รอเจอวันจริงเลย
เออตอนนี้เคลียร์คิวสำหรับซ้อมแล้ว
<laughs> ใช่ ครับ ใช
เคลียร์แล้ว
่
ใครเคลียร์ยากสุดนะตอนนี้ดูจากคุณเตสายตาลอกแรกน่าดูนะคะตอนนี้
เออ
ให้เขาพูดเองดีกว่า
จะพอกันแล้วพอกันแหละแต่ละคนก็จะมี
<laughs> พอๆกันใช้คำว่าพอๆกัน
ภารกิจส่วนตัวไงภารกิจแบบเดี๋ยวไปนู่นไปนี่แต่ละคนก็จะมีงานที่แบบคนละรูปแบบอะไรอย่างงี้
ใช้คำว่าพอๆกัน อ่า ใช่ใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วย
บางงานมันก็เป็นงานที่เขาเรียกว่า มันแบบต้องไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
อ่าติดภารกิจติดภารกิจบางงานก็รับไว้แล้วอะไรเงี้ยครับอืม
เออเอาจริงๆแฟนๆมาหลอกถามเรื่องโชว์บ่อยไหม
ไม่ใช่เป็นแฟนครับพี่ๆนักข่าวนะชอบลองถามชอบ
พี่เอาเรื่องหรออ๋อกำลังจะหลอกเขาเหมือนกัน
เออ
เออ
ไปคุยกันหมดแล้วครับผมโชว์ก็มีรูปแบบไว้หมดแล้วครับ
ก็ ใช่ครับ
จะมีหลุดสักนิดสักหน่อยไหม
ต้องไปงานวัดอะครับ
ไม่แต่คิดว่าเป็นน่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่
เอางานวัดงานวัดเรารู้แล้วไง
ไม่เน้นความแบบ joy เป็นพิเศษคือแบบหมายถึงว่า
เออ
แต่ให้ทุกคนมาสนุกกันอะไรเงี้ยครับ
หมายถึงเพราะฉะนั้นเพลงส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเพลงค่อนข้างแบบ เจ้าพึมพึมนิดนึงเจ้าพึมพึมหน่อย
ยก กระดูกกระเดี่ยวยังไหวเนาะ
อืม
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
กระดูกกระเดี่ยว
ไหวสิครับ
ก็ถึงเปิดแค่วันเดียวไงครับ
<laughs> อ๋อ
อ๋อเหตุผล
อ๋อ จริงๆต้องเปิดสองรอบแต่ว่าเปิดรอบเดียวอะ
อ๋ออ๋อมันเหตุผลทางด้านร่างกายของผู้แสดงล้วน
ครับผม
แซวเล่นแซวเล่นทุกคนฟิตอยู่ครับฟิตหมดเลยใช่โอ้เดี๋ยวนี้ออฟเขาแบบ
ๆเออ เอาอย่างนี้
ออฟเขาเข้าฟิตเนส
เขาหุ่นดีฮะช่วงนี้
ผมนี่สิไม่ค่อยได้เข้าเลยช่วงนี้ทำงานหนักไปหน่อย
โอ้ยเมื่อกี้แตะตัวก็แข็งมันจะแข็งไงล่ะ
เวอร์เวอร์แค่วิดพื้น
เอายังไงแสดงว่าคอนนี้มันจะแบบนอกจากงานวัดแล้วมันจะแบบประชันความแซ่บกันเหรอ
เออ
ไม่แซ่บอันนี้
ไม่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 อันนี้คือความฟิตของแต่ละคนความแซ่บของแต่ละคนเฉยๆครับ
ให้ มันเป็นแซ่บ inside เฉยๆความ firm เฉยๆเพราะแบบเหมือนแบบ
อืม
การเล่นคอนเสิร์ตก็ต้องใช้นึกออกไหมความ firm นิดนึง
ใช่
ถึงใส่เสื้อมันก็ต้องหนามันก็ต้องเห็นนิดนึงอ่ะ
อย่างคุณนิวทุกคนพูดว่า
จ๋า
ตอนออกความเห็นเนี่ยคุณนี่เห็นดีเห็นงามไปด้วยทั้งหมด
คือนิวอ่ะ
คุณยังไงคุณแบบ
คือนิวเป็นคนที่แบบไม่ชอบขัดคนอื่นแต่ว่าจะเป็นคนชอบแบบเฮ้ยเห็นไอเดียนี้เจ๋งว่ะแล้วก็เอาไอเดียนี้ไปผูกกับไอเดียนี้แบบเฮ้ยลองทำอย่างนี้ให้มันเป็นอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบอย่างแบบตอน
เออ
VTR อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบมองว่าเฮ้ยคนนึงก็มีนี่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 มาเลยบอกเฮ้ยเอาพวกเนี้ยมารวมกันแล้วอันเนี้ยเป็นอันนี้เหมือนความไอเดียนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งคือเอามารวมกันไหมเพราะว่าพอดีเหมือนเรา สามบ้านนี้ใช่ไหมครับมีเป็นสีเขียวแดงแล้วก็ฟ้าพอดีเลดมันเป็น red green blue พอดีครับมันคือเหมือนแบบ เป็นที่มาของแบบพวกแม่สีทั้งหลายอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งดีมันเป็นการแบบสารตั้งต้นที่ดีอะไรเงี้ยก็เลยมันแบบ
มันรวมกันแล้วมันเป็นไปได้ใช่ไหม
มัด เป็นไปได้
คุณก็เลยปล่อยให้เขาโซโล่ความคิดกันไปเลยแล้วคุณคอยเห็นดีเห็น
ใช่ก็คือมาจริงๆผมเป็นคนที่แบบไอเดียไม่ค่อยแบบแปลกมากแต่ว่าเป็นการที่แบบว่ารวบรวมมาแล้วเฮ้ยอันนี้มันประกอบกับอันนี้ได้อะไรเงี้ยคือมันจะเป็นแบบฟังก์ชันนั้นมากกว่า
ไม่ใช่ว่าเราไม่ทันอีก3คนนี้ใช่ไหมเพราะเขาบอกว่าคนที่พุ่งพลาด
<laughs>
อันนี้คือใครบอกของคุณออฟใช่ไหม
ที่สุดก็คือคุณ เออวันนั้นคุณกิ๊ฟเขาก็บอกว่าคนที่พุ่งพลาดก็คือมีคุณเต
กับ
คุณออฟแล้วก็
คริสมั้ง
คุณคริสที่เหลืออีก3คนคือนั่งฟัง
ใช่ใช่ใช่
คือจะคนละฟังก์ชันกันอย่างกันเขาก็อย่างกันก็จะใส่ความแบบสนุกสนาน
คอยเสริมใช่ การจะเชี่ยวชาญด้านเสื้อผ้าเขาจะ
เสื้อผ้า
เชี่ยวชาญด้าน costume เขาจะเป็นใช่เขาก็จะเหมือนแบบ
เออ
อืม
การขอเป็นคนออก
อย่าง
ความเห็นเรื่อง costume อันนี้เรื่องการนี้การยอมไม่ได้เรื่องนี้อะไรเงี้ย
อย่าง ฟังก์ชันออฟก็จะเป็นเหมือนแบบว่า อันนี้อันนี้ดูไม่ได้เขาก็ตัดให้ได้เลยผมสมมติทุกคนแบบไม่กล้าตัดเขาจะเป็นคนตัดให้ก่อนเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะฟังก์ชันออฟอันนี้เขาก็จินตนาการเยอะครับ
จินตนาการเยอะ
ใช่
<laughs> เป็นไงมันมีหลายสิ่งหลายอย่างอยากใส่
ไม่ก็เราก็ชอบเหมือนเราเป็นคนสาย ใช้ชีวิตในหัวเยอะอยู่แล้วไงเราก็จะชอบเสนอนู่นเสนอนี่อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้ว
มีไอเดียขึ้นมาเยอะ
เราก็จะแบบนี่เอาไม่เอานี่ก็จะช่วยคือต่างคนก็จะต่างช่วยแบบเสริมในหน้าที่ของตัวเองไป
อืม
โดนตัดไปเยอะไหมคะอย่างจินตนาการในหัวเรา
อะไร
โดนตัดจินตนาการ
แต่เขาเลือก มาแล้วระดับหนึ่งในหัว
ไม่แต่ว่าครั้งนี้อาจจะเสนอไม่เท่าครั้งอื่นเพราะจะรู้สึกว่าพอมีหลายคู่อะเราก็จะรู้สึกว่า
อ่าเกรงใจนิดนึง
คือถ้าสมมติเป็นเกรงใจถ้าเป็นแนวคู่เราเลยเราก็จะเต็มที่ไงแต่ถ้าสมมติแบบพอมีหลายคู่อ่ะมันไม่ใช่ทุกคู่ที่จะทำในแบบที่เราอยากทำอะไรเงี้ยเราก็จะ
พื้นที่ตรงกลาง อืม ใช่
ครั้งนี้เตรู้สึกว่าเตเลยก็เลยแบบ drop ตัวเองไม่ได้เสนออะไรประหลาดมากหรือยากมาก
แต่ว่าประหลาดเลยเหรอ
อย่าง <laughs> อย่างเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณให้น้องกันดูแล costume
ครับ
อยากเห็นนะคุณในแบบใน way การแต่งตัวแบบน้องกันยังไง
ก็ Mad Max อะครับ
เว้ย
Mad Max
ไม่ <laughs> มันยังไง
Furiosa อะไรเงี้ยแบบอยู่กลางทะเลทราย
เออ เออเอาอยู่ไหมเราว่าเราเอาอยู่ไหม
เอาอยู่เอาอยู่ก็เนี่ยถึงต้องฟิตหุ่นไง
เออ เออ
ทำฟิตไม้แขวนหน่อยเพราะถ้าไม้แขวนมันล่ำอะมันใส่อะไรมันก็น่าจะดี
<laughs> คุณเองก็เปิดได้นะ
ได้ครับ
อ่ะก็เตรียมเนาะเดี๋ยวแบบแฟนๆได้เห็นแน่นอน
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
อัปเดตการแสดงกันนิดนึงปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ปีนี้งานแสดงเหรอครับของนิวก็ตอนนี้มี on air อยู่ครับเป็น Club Friday ครับเมื่อวานก็เพิ่งมีครับผมก็แต่ว่ามีแค่4 EP ครับก็อยู่อีก2สัปดาห์ครับผมก็ฝากด้วยครับ
ครับผม
เล่นกับพี่โฟสกลรัตน์
ก็แล้วก็ ถ่ายด้วยกันยังไม่รู้เปิดกล้องเมื่อไหร่คือเรื่องหมาเห่าเครื่องบินครับ A Dog and a Plane
เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยว
ตอนนี้ไม่รู้เลย
รอ Scarlet Heart ก่อนเนาะ
เออเออ
ใช่ Scarlet Heart ก็ยังไม่
Scarlet
โห
เปิดกล้องครับ
คุณถ้าคุณรอ Scarlet Heart คุณจะรอหมาเขาก็มีอีกนานมาก
น่าจะอีก 2 ปีครับ
ใช่
ของเมนู
ผมหมาเห่าเครื่องบินอาจจะเป็นเดี๋ยวจะต้องปรับบทเป็นซีวัยกลางคน
เออ
อ่า
กู้ภัยวัยกลางคน
ตอนนั้นอาจจะ
ยังไม่รู้แต่อาจจะไม่แน่อาจจะเปิดก่อนก็ได้ใครจะไปรู้
ใช่ใช่ก็สจวตก็กลายเป็นหมอกายภาพไป
เดี๋ยวรอก่อน
อ่าก็แสดงว่า
ใช่
แล้วสจวตก็เป็น
ตอนนี้
purser ครับก็เปลี่ยนปรับบทนิดหน่อยเพราะว่าเลื่อนขั้นแล้วอายุมากขึ้นแล้วเป็น
อ่า ไม่ไหว
purser แล้ว
ทำงานมานานแล้ว
โอ้แต่ว่าเห็นบอกว่า Scarlet Heart ตอนนี้คืบหน้าไปเยอะอยู่หรือเปล่า สายตาว่างเปล่าเนาะ
เอางี้แต่ว่าอันนี้เป็นช่วงที่อยู่ในช่วงที่ทีมงานพัฒนาบทกับทีมหลังบ้านทำงานกันหนักอยู่เพราะฉะนั้นพระยังไม่ถึงคิวของพระนักแสดงที่จะลงไปหนักอะไรเงี้ย
ผมไม่มีไอเดีย แต่เขามีไปเวิร์กช็อปมาเยอะมากแล้ว
เราก็ ไม่ได้ยังไม่ได้เวิร์กช็อปเกี่ยวกับบทแต่เป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ
skill
skill ความเป็นองค์ชายบางอย่างเช่นขี่ม้าอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องบทเงี้ยเรายังไม่เห็นแต่ว่าเชื่อว่าทีมพัฒนาบทเขากำลังตอนนี้กำลังเป็นช่วงที่เขาต้องแบบเต็มที่มากๆเลยเพราะว่ามันใกล้เปิดกล้องแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ ก็เดี๋ยวพอบทมาเมื่อไหร่พวกเราก็น่าจะต้องไปเวิร์กช็อปกันเลย
โอเค
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้ตึกคุณ
ครับ
ลือเรื่องสายมูเรื่องโชคลาภกันสุดๆ
อ๋
อุ้ยจริงเหรอ
จากบทสวด
อ
จริงเหรอ
นินาสกายนานิ
ใช่ใช่ใช่
คนคุณ
อ๋อ
เพราะว่า
เออ
สกายให้โชคไปแล้ว
เออ
ใช่สิบ
อืม
พูดได้ปะเนี่ยเขาพูดเขารู้กันหมดเลยปะ
ได้เขารู้กันหมดแล้ว
เขารู้กันหมดประเทศแล้วเนอะ18
ใช่แล้วก็คือเขาก็ถามสกายไงว่าหวยงวดนี้ออกอะไรสกายเลยบอกรวยเห็นไหมรวยก็ออกมาเลยรวย
เออ รวย อ๋อ
รวย
แต่ถือว่าเป็นการที่คนถูกหวยใกล้ตัวที่สุดที่เตเคยเจอเลย
จริงก็ใกล้สุดๆใช่ถึงจะแบบอุ้ย
ใช่ไหม
<laughs> แบบ
คือปกติเตไม่เคยเชื่อคือเชื่อในเรื่องเหมือนว่าเตเป็นคนไม่ค่อยเล่นนะเตรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เชื่อว่าตัวเองเป็นคนดวงดีก็เลยไม่เคยซื้ออะไรพวกนี้เลย
คือแม้แต่เว็บแรกอันนี้ยังรู้สึกเลยว่าเอ๊ะเห็นเขาซื้อผ่านแอปนี่หรือว่าแอปนั้นมาจ้างอีกทีนึงว่า <laughs> อะไรเงี้ยเออคิดมากคิดมากเออแล้วก็
สำหรับงวดนี้สักหนึ่ง
หลังจากนี้เราจับจ้องเลยไหม
เรา
จับจ้องทุกเลข
เอาเลยเราเปิดกับ
ถ้ามีสักหนึ่งก็ขอเก็บให้ตัวเองดีกว่า <laughs> อะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
ไม่แบ่งปันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ผมว่า2452
โอ้
เพราะว่าเป็นเลขนี่อายุโนโมโตะตั้งแต่ปี2452
โอ้ย
อ่ะ
อันนี้ไงอายุโนโมโตะ
ไม่ได้ตั้งเวลาอีก
<laughs>
344อ่ะ
อ่าอุ้ยเลขเบิ้ลน่ะ
ไอ้ 3 345 345พอดีอ่ะ
อ่าของผม24 2452
เคเลยเคเลยโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ